สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับพบกับผมนิวจากช่องชีวิตไรเดอร์นะ คลิปนี้เนี่ยก็ทำมาเพื่อทบทวนก่อนที่จะได้ดู Kamen rider W ที่เป็นเวอร์ชันมังงะนะครับ โดย part นี้เนี่ย หัวข้อก็คือ ตอนจบในซีรีส์เนี่ยมันจบยังไง ใครยังจำได้บ้าง รายละเอียดเป็นยังไงบ้างอ่ะฮะ แล้วก็จะมาคุยกัน จริงๆผมก็คือเล่านั่นแหละ ผมเล่าให้คุณฟัง โดยผมจะขอเข้าประเด็นหลักเอาเนื้อไม่เอาน้ำเลยนะครับ หลังจากที่ดับเบิลได้พ่ายแพ้ให้กับ หัวหน้าองค์กรมิวเซียมไป วากานะที่ได้ถูกเลือกเป็นร่างทรงของโลกเนี่ย ก็ได้ทำการเข้าพิธี ที่จะ เป็นร่างทรงของโลก ตัดมาที่ฝั่งของซาโนสกิริวเบ หรือก็คือคนพ่อนั่นแหละ เขาได้วางแผนที่จะทำสิ่งที่เรียกว่าไกอาอิมแพค โดยเปลี่ยนให้ วากานะเป็นร่างทรง โดยใช้ฟิลิปที่เป็นเหมือน คนกึ่งข้อมูลของโลกเนี่ย เป็นเสมือนโปรแกรมควบคุมไม่ให้วากานะเนี่ย พลังเยอะเกินไปหรือว่า เกิดข้อผิดพลาด โดยถึงแม้ว่าริวเบเนี่ยจะคาดเดาได้ว่าฮิเดริโชทาโร่เนี่ยจะมาจัดการเขาได้ หรือว่ามาขัดขวางเขา แต่สิ่งที่ผิดพลาดก็คือ สิ่งที่เหมือนเป็นสมบัติล้ำค่าที่สุดของเขา กลับถูกขโมยไป นั่นก็คือ Evil Tail นะครับ มันเหมือนกับว่า ริวเบเนี่ยเชื่อมั่นว่า ครอบครัวของเขาเนี่ยอยู่ในไม้แปลงอันนั้น เพราะว่า จากการเสียครอบครัวไปเนี่ยทำให้เขาเป็นบ้าอะไรประมาณนั้น แค่นั้นยังไม่พอ ตัวของฮิเดริโชทาโร่นั้นรับรู้ได้ถึงวิธีการแก้ไขปัญหา หรือก็คือการแปลงร่างเป็นดับเบิลนั่นเอง เพราะว่าฟิลิปในตอนนี้กลายเป็นข้อมูลไปแล้ว ทำให้ถ้าโชทาโร่เนี่ยแปลงร่างเป็นดับเบิล ก็จะดึงข้อมูลของฟิลิปมาหรือความคิดของฟิลิปมาทำให้ วากานะเนี่ยสูญเสียการควบคุม เพราะว่า คนที่ควบคุมวากานะอยู่คือ ช่วยควบคุมวากานะอยู่ก็คือฟิลิป จากนั้นมันก็ไม่มีอะไรมากมายครับ ก็แค่ดับเบิลสามารถชนะเชอร์เรอร์ไปได้ แต่ว่าก็ไม่สามารถค้นหาตัวศพหรือว่าร่างกายของวากานะได้เลย นั่นก็เป็นเพราะว่าศัตรูตัวฉกาจอย่างยูโทเปีย เป็นศัตรูตัวใหม่ขององค์กร Foundation X ซึ่งจะมีบทในภายหลัง อันที่จริงแล้วยูโทเปียเนี่ยก็เป็นศัตรูที่แข็งแกร่งมาก แต่ก็ยังไม่ได้ถึงขั้นที่ว่าจะโค่น Double Extreme ได้ แต่ด้วยความที่ฟิลิปเนี่ย โดนตกเข้ามาในบ่อแห่งข้อมูลเนี่ยทำให้ข้อมูลที่เป็นฟิลิปของเขาเนี่ยเริ่มเสื่อมสภาพหรือเปราะบางนั่นเอง พอเปราะบางแล้วเนี่ยก็ไม่สามารถแปลงร่างเป็นดับเบิล ร่างไหนก็ได้เลยนะครับ เพราะว่าถ้าคืนร่างปุ๊บก็จะกลายเป็นว่าสูญสลายหายไป จึงเป็นสาเหตุที่ทำให้ฮิเดริโชทาโร่ไม่ยอมแปลงร่างสู้ สุดท้ายแล้วฮิเดริโชทาโร่กับฟิลิปก็สามารถโค่นยูโทเปียได้ และก็ได้จากลากันอย่างสุดซึ้ง แล้วในตอนสุดท้ายเนี่ยเรื่องก็เล่าเหตุการณ์หลังจากฟิลิปสลายไปไม่นานกับผ่านไป1ปีนะครับ มันจะตัดสลับไปมา โดยเนื้อหาก่อนที่จะผ่านไป1ปีเนี่ย จะเป็นเรื่องราวของวากานะซะส่วนใหญ่นะครับ ว่าแบบ เกิดอะไรขึ้นนู่นนี่นั่น อะไรก็ว่ากันไป ข้อมูลเสริมนะครับวากานะไม่ได้เป็นมนุษย์กึ่งข้อมูล เพราะว่าทำพิธีแบบครึ่งๆกลางๆ แต่เป็นเพราะว่าจริงๆแล้ว ตัวนางเนี่ย ได้ใช้ไอเทมที่มีพลังเทียบเท่า Double Extreme นะครับ โดยใช้โดพันจีนเนี่ยในการปรับแต่งร่างกายของเธอกับไอเทมชิ้นนั้น จึงทำให้เธอเนี่ยมีความสามารถใกล้เคียง หรือเทียบเท่ากับ ฟิลิปเลยทีเดียว ในส่วนสุดท้ายเนี่ยวากานะเนี่ย ได้ตัดสินใจที่จะ มอบกายเนื้อของตัวเองให้กับฟิลิปด้วยเหตุผลที่ว่าฟิลิปเนี่ยเหมาะสมที่จะเป็นผู้สืบทอดเจตนารมณ์ของตระกูลมากกว่าของเธอเองนะครับ เพราะว่า ฟิลิปเนี่ยเป็นคนใจดีน่าจะชี้ทางโลกไปทางสว่างได้
私たちは地球に選ばれた家族だからね。
ส่วนเนื้อหาที่ผ่านไป1ปีเนี่ยก็คือเนื้อหาที่ประมาณว่าฮิเดริโชทาโร่ต้องทำคดีเพียงคนเดียว แล้วก็ต้องไล่เก็บกวาดพวกไกอาเมมโมรี่ที่ สูญหายไปในท้องตลาดนู่นนี่นั่น แต่สุดท้ายแล้วฮิเดริโชทาโร่ก็จับตัวหัวหน้าได้ แต่ตัวหัวหน้าจริงๆกลับเป็น ลูกน้องหรือว่าพนักงานร้านสัตว์เลี้ยง นี่ก็คือสาเหตุที่ทำให้ฟิลิปสามารถฟื้นคืนกลับมาได้ จากนั้นตัวเรื่องก็ได้ทำการกระทืบตัวร้าย แล้วก็พูดประโยคเด็ดว่าจงนับความผิดที่แกทำลงไปซะ แล้วก็จบเรื่องนะครับ โอเค คลิปนี้เนี่ยได้มีส่วนช่วยทำให้คุณเข้าใจเนื้อหาตอนจบบ้างหรือไม่ โปรด พิมพ์ใต้คอมเมนต์ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอพอแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ